โอ้ย คักเลยบาดนี้พี่น้อง เจออีกแล้วครับผม นี่ครับ ขี้ควายเพิ่น พุ่น หูเพิ่นอยู่เทิงๆ เทิงโพนพุ่นครับ เอ้ย คักขนาดเลย คักขนาดเลย พี่ทางเดินทางเที่ยวเพิ่นครับ มีตัวครับ มีตัวแนวนี่ ผมว่าน่าจะได้ลุ้นครับ พี่ ฮอยกวดหาอยู่หากินเพิ่น พี่ ทางออกมาพี้ครับ ทางออกมาพี้ ไปพี้แหละ นี่สอดลงมานี่ครับผม นี่ สอดลงมานี่ สอดลงมานี่ โอ้ย คักเลย คักเลยครับผม ได้ลุ้นสูงครับ ได้ลุ้นสูง ผมจัดแท้ นี่ ผมจัดแท้แนวนี้ครับ คักแล้ว คักแล้ว นี่ทางลงมาพี้อีกครับผม ก็จักแม่นหนูน้อยหนูใหญ่ละ <laughs> ผมก็บ่ฮู้ดอกว่าจะเป็นหนู ผมจัดเลยครับ นี่ ออกมานี่ ขึ้นไปพี้ โอ้ย ทางแม่พี่น้อง ทางเป็นเปียนเลยครับ ทางเที่ยวเพิ่น พี้ พี้ แม่นไปเบิดเลยครับผม คักแล้ว คักแล้ว พี้ เข้าไปพี้ อ้อมโพนครับพี่น้อง อ้อมโพน พี้ โอ้ย พี่น้องมาเห็นนำผมก็สิมักนำผมอยู่ครับ คือแม่นหนูน้อยก็บ่จัก <laughs> ยังบ่ยังก็สิเอาบ่วงแหละครับ ถามเบิ่ง พี่ ขี้ควาย ต้องเอาบ่วงถามเบิ่งครับ จั่งสิฮู้ว่าหนูน้อยหนูใหญ่ พี่ เข้าไปพุ้น โอ้ย โอ้ย พี่น้อง นี่ ทางนี่ พี่ ฮอยเพิ่น ฮอยเพิ่น พุ้น คักเลยบาด คักเลย ไปพุ้น พี่ สอดลงมาพี้อีก สอดลงมาแต่เทิงโพนพุ้นครับ จัดครับพี่น้อง จัด จัด ไม่ปล่อยให้เธอลอยนวล หนูพุก หนูแผง หนูปากแดง หนูปากดำ หนูขาเหี้ยน หนูขาต่ำ แล่นมาตำบ่วง ตำตึ้ง ตำตึ้ง อะจึก อะจึก ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยดีครับพี่น้อง กับการหางหนูครับผม ว่าแม่นงานดอกฝ้ายเมืองเลย เอาโลดบาดนี้พี่น้อง ผมจุ่มไว้เลยครับผม หมายผมนี่เต็มเลยอยู่นี่ 30 หลังนี่ล่ะ คาดการณ์ว่าอยู่โพนทั้งหลังผมนี่ครับ เอา กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแล้วครับ กะมาหาหางหนูครับผม เหมือนเก่าเช่นเดิมครับ หมายนี่ทีเด็ดเลยครับพี่น้อง หมายนี่สวยงามคักเหลือเกิน ผมมักแฮงครับ ผมคาดว่าน่าจะได้ลุ้นครับผม คันหมายจังซี่น่าสิได้ลุ้นเลย เอา สิเป็นจังไดก็จังมาลุ้นมาชมนำกันครับ มื้อแลง ก็ได้เวลาแล้วล่ะครับพี่น้อง มาลุ้นมาชมไปนำกันครับผม นี่หลังที่ผมใส่ <laughs> พี่น้องเบิ่ง ก็ยังอยู่คือเก่าเลยครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังอยู่ดีกินแซ่บ เอ้า หลังหนึ่งก็บ่มีหยังครับ เอ้า บ่วงบ่สูนบ่ผ่านไปเลยเด้ครับพี่น้อง เบิ่งทางโลดพี่น้อง จังไดผมก็เข่งๆ ไว้เลยล่ะนี่ เอาหลังนี่ก็บ่มีหยัง เอา บ่วงบ่ซูนบ่ติ่งไปเลยครับบาดนี้ ห่วย เอา พี้ก็ได้ครับผม บ่วงยังอยู่คือเก่าเลยเด้ครับ บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเลย นี่บ่วงผม ห่วย นี่ก็คือกันครับ สักกึดืออยู่คือเก่า บ่รูดบ่พานหยังไปเลย อุ้ย อย่าว่าบ่ถืกหยังจักตัวเด้อ ผมสิงึดพอคอหักพุ้นเด้บาดนี้ เอ้า แม่นอีหลีเด้ครับพี่น้อง นี่ เฮ็ดปานบ่มีหนูเอาเลย บ่วงก็ยังอยู่คือเก่านี่ นี่ พี้หลังหนึ่งก็ได้ เอ้า แม่นไปจั่งใดมาจั่งใดดอบาดนี่ โอ้ย อย่าว่าบ่ได้หยังจักตัวเด้อ ผมก็สิอยากอายพี่อยากอายน้องโลดล่ะนี่ คันแนวนี่ นี่ก็บ่มีหยังครับผม นี่ยังอยู่คือเก่าเซย <laughs> อุ้ย พี้ ฮอยเพิ่นขวดออกใหม่ๆพร้อมครับ นี่ นี่ ขวดหว่างหั้นนี่พร้อมแล้วนี่ นี่ขี้ควาย ฮอยขวดใหม่ๆเลยครับ นี่ ยังเปียกๆอยู่นี่ นี่ แต่ว่าเห็นบ่มาต่ำมาซูนบ่วงผมหยังทั้งสิ้น อย่าว่าเถาะ นั่น หลังนี่ก็บ่มีหยังมาซูน หลังนั่นก็ยังอยู่ซื่อๆน่ะ นั่นครับ อุ้ย เป็นตาเงือดแท้บาดนี้พี่น้อง ไปจั่งใดมาจั่งใด จุ่มหนึ่งอยู่นี่ก็ได้ นี่ก็บ่มีหยังอีก ปานบ่มีหนูเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่วงผม ปานบ่มีหนูเอาโลดอยู่หม่องนี้ นี่ก็บ่มีหยังครับ นั่นหลังนั่นก็ซื่อๆอยู่ นี่หลังนี่ก็ซื่อๆคือกันนี่ บ่มีหยังนี่ นี่บ่วงก็เป็นวงกลมมิ่งกิ้งอยู่คือเก่านี่ อุ้ย เกินไปแล้วแนวนี้ อีพ่ออีแม่เอ๋ย เฮ็ดปานบ่มีหนูเอาโลดบาดนี้ สามหลังสุดท้ายอยู่นี่ก็คือสิบ่คือละติ เดี๋ยวมาก็เห็นบ่วงสักอยู่คือเก่านี่ บ่มีหยัง <laughs> อีกสองหลังอยู่นี่ ผมมาใส่รัดไว้ เพิ่นเที่ยวนำมันคันแท้นั่นนะครับ ก็บ่มีหยังเลยล่ะ โอ้ พุ่นครับ เหยียบบ่วงล้มเลย เหยียบบ่วงจำดินเลยบาดนี้หลังนี้ เอา ยังดีใจอยู่ครับว่ามีหนูมาเที่ยวอยู่ นี่ครับผม เหยียบบ่วงแปะลงกับดินเลย นี่เหยียบลวด เหยียบลวดแปะลงกับดินเลย เดี๋ยวสิปรับแผนใหม่ครับผม นี่ก็บิดลวดผมมาเลยบาดนี้ ที่หลังนี่ บิดลวดขึ้นมาเทิงฟ้าพี่ พี่ <laughs> นี่ นี่ บิดลวดเหลียวแอวขึ้นมาเทิงฟ้าจังซี่เลยครับผม เอ้า บ่ได้กินครับ พี่ได้กิน เดี๋ยวผมปรับแผนสู่ใหม่ จั่งถ้าลุ้นถ้าชมมื้ออื่นเช้าครับ ว่าสิเป็นจั่งใด มาลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับ เช้านี้ครับผม หลังจากที่มื้อคืนนี่กินแห้วครับ บ่ได้หยังจักโตเลย เช้านี้มีผู้โชคผู้หมานมานำครับผม หลานสาวสุดที่รักผู้นำโชคนำหมานมา แต่เก่าคันเพิ่นนี่มานำนี่บ่น่าสิพลาดครับ น่าสิมีแต้มอยู่ เอ้า สิเป็นจั่งใดก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับ สิเป็นจั่งใดให้เนาะเช้านี้พี่น้อง เหลียวเข้ามาแล้วก็ยังอยู่คือเก่าครับผม นี่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่ก็บ่มีหยังครับ เดี๋ยวจั่งมาปรับใหม่ นี่ก็บ่มีหยัง <laughs> โอ้ย ได้จักตัวนี่ก็ไค ขอตัวเดียวสองตัวหั่นล่ะ เอ้า ก็งึดเลยเว้ย นี่ก็บ่มีหยังครับผม นี่ก็บ่มีหยัง นี่ยังอยู่คือเก่าเบิด อดซะว่าบ่มีหนูเนี่ยก็ไคพี่น้อง นี่ฮอยกวดใหม่ๆอยู่นี่ นี่ นี่กวดเมื่อคืนนี่ ผมก็เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่นี่ ก็แฮ่งบ่มาถืก นี่หลังใดก็ซื่อๆอยู่ นี่ นี่หลังนี่ก็ซื่อๆอยู่นี่ เป็นตาถืกเอากระดอ แต่ว่าผมก็งึดจนหัวผมสิแตก นี่ก็บ่มีหยัง นี่ก็บ่มีหยัง พุ่นยังอยู่คือเก่าเบิดครับบ่วง เอ้ย มันก็แล้วมั่งจังบักสังเท่านั้นแหล้ว กินแห้วอีกแล้วล่ะพี่น้อง คิดว่าเช้านี่ <laughs> หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม เอ้ย โอ้ย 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 งึดจนหัวสิแตกพี่น้อง หลังใดก็บ่ถืกวะนี่ โอ้ย บางหลังอยู่นี่ก็ โอ้ เป็นบ่วงลั่นฟ้าวไปซื่อๆครับผม นี่ เอา ปรับเพิ่นขึ้นนะ เอาขาไว้นี่อีกซะก่อน บ่เที่ยเพิ่นมาถืก <laughs> เอ้ย มันก็แล้วมั่งจังบักสังนั่นเด้ นี่ หลังนี้ก็เป็นบ่วงผ่านไปซื่อๆครับ บ่มีหยัง อุ้ย บ่สมคิดมัก คือเฮ็ดพ้อคักแท้น้อง หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม อยู่ดีกินแซ่บคือเก่า โอ้ย บ่อยากฮ้องอยากไห้เด้อพี่น้อง นี่ เป็นตาถืก ตาถืก บ่แม่นว่าบ่มีหนูเด้ครับ บ่แม่นว่าเป็นตาถืกเด้ โอ้ย บ่แม่นว่าเป็นตาบ่ถืกเด้พี่น้อง เอ้ย มันก็แล้วเท่านั้นแหล้ว เอ้า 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 อุ้ย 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 เอียง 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 เป็นดิ้นๆ พี่น้อง เป็นดิ้นๆ อยู่ทางหน้าผมนี่ครับ นี่ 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 นั่นบ่วงผมใส่ไว้ซื่อนะ นั่นหมายผมขาวๆ ขาวๆ ครับ ดิ้นยึกๆ อยู่นี่ ว่าแม่นสิแม่นอยู่บ่ เอ้ย เหลียว เหลียว เหลียวไปบ่วงก็บ่เห็นครับ พุ้น ผมใส่ไว้ซื่อพุ้น แม่นแล้ว แม่นแล้ว นั่น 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 เดี๋ยว ถืกแล้วครับพี่น้อง ถืกแล้วครับผม โอ้ ตัวงาม ตัวงามครับ ตัวงาม ตัวสวย ตัวงามเลยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยเลยครับผม เรียบร้อย เสร็จปักกองดอง ตัวงามเลยครับ นี่ผมใส่ไว้ซื่อนี่ เดี๋ยวผมปลดเอาก่อนครับพี่น้อง บาดนี้เรียบร้อย มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม สวยๆ ตามหลังสุดท้ายอยู่นี่ก็บ่คือดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งเลย <laughs> ผู้ซุ้มเพิ่นต่ำเพิ่นซูนไปเมื่อคืนนี่ก็บ่มีหยังครับ นี่ หลังหนึ่งก็บ่มีหยัง เพิ่นก็ยังซักอยู่คือเก่า หลังนี้เพิ่นเหยียบไปครับ เอา หลังนั้นก็ผ่านไปซื่อๆ นั่น บ่มีหยัง เดี๋ยวสิได้ปรับแผนใหม่ครับผม เบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง บ่มีแต้มเติมเลยครับ ผมว่ามันสิบ่ได้หยังจักตัวแล้วนะครับพี่น้อง คาดว่าน่าสิเป็นได้หลานสาวคนสวย ได้หลานสาวผู้นำโชคนำลาภมาให้ครับพี่น้อง จั่งว่าหมานเช้านี้ครับผม หลังจากที่เมื่อคืนนี่กินแห้วบ่ได้หยังจักตัว เอา ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จหมานสุดยอดคือเก่าครับผม สำหรับผมเช้านี้ก็ได้ ว่าแต่มีแต้มมีโตครับผม คักขนาดแล้ว คักขนาดแล้ว ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเข้าเมือบ้านเมือซองแล้วครับ บาดนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับผม ในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากฮักแพงเบิ่งแยงคือเก่าล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า ฝากกดแชร์ กดติดตามหนุ่มอีสานหากินหมานนำด้วยจ้า